สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ฝนตกอย่างหนักหน่วงพี่น้องเอ้ย ดังไฟพิงอยู่ในตาราง ไป เอ้ย ไปทางไหน
สบายดีพี่น้อง ไปใช้บ่ได้ฝนตกหนักเดี๋ยวนี้นะ
ไปแล้วก็
งัวก็ยังบ่ทันได้ไปเลี้ยงอยู่ ตายโลดแบบนี้นะ
พี่น้องเอ้ยฝนตกดินแล้วหมอขี้ข้านหมออยากนอน
มันนานแล้วนี่นานมันเว้นเด้
ป้าสิพาไปโต่งแย่งพี่น้อง ฝนตกแฮง ใส่ถุงยางเออใส่ใส่ถุงยาง <laughs> ใส่ถุงเสือ
ฮะ
ลงลงโต่งบ่
เออ พูดไม่ต้องใช้ไปดอกหน้าเกิด
ใส่ฮะแหละเฮา กั้งให้เฮานำหน่อยติ
เออ เป็นในห้องกันเลยเปียกที่เก่า
<laughs> ยังป้าซี่ยัง
โอ้โห ลงไปทั้งพี่หมดจัก
จัก พยายามหลีซะก่อน
โอ้ยน้ำแห้งๆอ่ะ
น้ำแห้งบ่โอ้ยฝนพาจะมาอยู่ทางนี้ เออ พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆโอ้ฝนใช่ข่อย <laughs> ผู้กั้งจ้องกับพี่น้อง ไม่ใช่น้ำนะ
มันทันได้มาเฮ้ยมันกำลังไล่ลงบ่เห็นดี
อะก้อย มันหนาวเลยได้นี่
เออ หอกกล้วยด่างผดว่า
กล้วยด่างกล้วยด่าง
อ่าจับจับทีใหญ่ ใช่แล้ว
ป่าสิลงยามหลี โอ้โห น้ำกำลังมาเลยท่านผู้ชม เฮ้ยหนาว หนาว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  ถึกบ่ถึกบ่ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมพี่น้อง เขานาป่ากะ ออกแล้ว เขาเฮาดำอยู่พุ่นกะคือสีอ๋อคือสีเหลืองแหละแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาบ่ได้เมื่อเกี่ยวเอาดอกเนาะปีนี้เนาะพี่น้อง น้องแคทบ่ได้เมื่อเกี่ยวเขาอยู่บ้านโนนสูงเด้อปีนี้ ก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจตลอดมาเนาะ เฮาก็มีเหตุผลหลายๆอย่างแหละพี่น้องเอ้ยเฮาจังมาได้เนาะ ก็ บ่มีอืมบ่ ฝนมันสิเซาแล้ว รอลุ้นนำกันพี่น้อง หาย่านไปเปียกซื่อๆอยู่เดี๋ยวนี้
เสียงอะไรแบบว่าเลย
เมื่อเลยอีหลีหั่นแหละ บอกแล้วบ่ได้เมื่อเลยแหละ ขวมบ่ได้ ธรรมชาติล้วนๆ
ขอนะแม่ หน้าไม่ใช่แต่ว่า
ขาวขาวกับขาวดำปนกัน
นี่ไงได้ที่เราผมไม่ขอ ให้แยกผมไม่ขอ นี่บอก ให้เราก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าว จักสิไปขั้นใดบัด โลดไผใส่อยู่พุ่นน่ะ เป็นหยัง หัวบ่ สวยงามเลยทีเดียว สองกอเต็มกำ โอ้ยสุกเบิดเลยเขาเขาเจ้าน่ะ ภาพบ่คมบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าย่างเนาะ มือหนึ่งก็กั้งจ้องปรับกล้องบ่ได้ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วจักจ้างมาอีกแล้ว รอลุ้นนำกันพี่น้องก็ว่ากันไป ไม่ได้อะไรเลย มาย่างเปียกเฉยๆท่านผู้ชม เขาจะเป่งน้ำแล้วบ่นี่ เขาลูกซอด เอาขาวดำกับขาวขาว ลูกซอด
ฝรั่งกับยังก็ ฝรั่งกับแอฟริกาใต้
ฝรั่งกับลาว
ฝรั่ง
ขาวนะฝรั่งดำนะลาว
ข่าวลูกซอดลาวกับฝรั่ง
ลูกซอดลาวกับฝรั่ง
ไม่สักสักสักค่ะ งามงามเนี่ยหันเป็นนงมน
สวยงามเลยทีเดียว
งามแต่ข้างอีกแล้ว
เมื่อพี่ดอก เมื่อพี่บ่
เหลือก็แห้งเบิดแต่กับปี เบิดอายุกำลัง
เบิดอายุการใช้งาน
อีกไม่นานดอกนะ อันนี้นะ
ตัวใด
นี่ มันดับนี้
กระดำนี่ มาเอาในใส่เมื่อกี้นี่มัน
คันก็บ่ได้
คันนี่ได้
ได้แต่คันคือ คันข้างถูก
ได้คันข้างมักถั่วพู
หัวใหญ่
อักซื่อๆอยู่
คักแซ่ เขาลูกซอ
ลูกสลาฝรั่ง ลูกครึ่งดำขาว
ใครสนใจติดต่อมาได้อยู่
หาเชียไปเห็ดพ่อพันธุ์ขาย พันธุ์ข้าว ไปเปียกซื่อๆเนาะ หาวหาดองดอง
เบิ่ง ข่าวเจ้าของ
เอาพัน หาวดองดอง บัดไปแยงเพิ่นสิขาด อย่าไว้ปัญญัง
อย่าหาทำเด็ดขาดได้เด็กเขาอยู่เขาเปิดท้าย แม่
อาดมาทางนี้ข้ามมาได้ แยงจะไปแล้วป้า เออป้าอันนั้นลุดลงแหละ น้ำเยอะจริงๆท่านผู้ชม จะข้ามบ้านได้ไหมเนี่ย ฮะ
มันจะใช้แบบ
เออป้าปลามันเต้นป้าเอาอันนี้ขึ้นก่อน เอามันน่ะขึ้นหอยก่อนปลามันเต้นเมื่อกี้นี่ปลาขาว พี่น้อง คันพลาดล้มลงนี่นะ บ่อยากสิคิดสภาพตัวเอง ปลาซิว ปลาโท ปลาจะปล่อยมันไปบ่
จะปล่อยบ่
มันบ่มีหยังบ่
เอาไปได้จะสอง
ตะพันมาย่อทางนี้
ปลาซิวอ่ะนะแม่ ปลาซิวอ่ะนะ นี่
น้ำแห้งพี่น้องแยงมันสิขาด